ยังต้องกรอกยาด้วยค่ะนี่
เออ กรอกยาอยู่
ไว้มาดูคนป่วยโอ้ไม่ใช่ไว้มาดู
อืม
วัวป่วย
อืม
ลัมปีสกิน
อืม
จริงๆเรามันก็ว่าน่าเจอเนาะเอาเนาะ
แมนเออ
โอ้ยคอกระแชะเกินเนาะ
เนี่ยแค่เดี๋ยวคนว่าจะเอาเพียงมาใส่กับว่าท่านมา มันยากหลายจังว่ายากอยู่ผู้เดียว
มันกินอยู่วะค่ะเอาอาไปใส่
ใส่
อาไปใส่
เอาเงินไปคาใครเขา
แล้วมันกินอยู่วะค่ะนี่
จัง
นี่มันกินอาหารอยู่บ่
กิน มันกินอาหารอยู่
ยังต้องกรอกยาอยู่เด้อค่ะยังบ่หายเด้อ
เออ
แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้ว
กรอบอยู่ ดีขึ้นแน่ได้เถอะ
ดีขึ้น 70-80% แล้วล่ะ
เออ ยังแข็งแรงแล้ว
ค่ะนี่ เจอลัมปีสกินไปทุกคน
อืม
อันตัวน้อยๆนี่ก็ให้มันกินยาน้ำเด้อค่ะนี่นี่
อืม อืม
เอาท้องเสีย
ท้องเสียน้ำดีพุ่นอ่ะ
โชคดีหมอมา
อืม
ฉีดยาเลยเอา
ฉีดยาเนี่ย
เดี๋ยวฉีดยาให้
อืม
ท้องเสียแบบนี้เกิดจาก อาหารนะทุกคน
อืม
เกิดจากอาหาร
ท้องเสียท้อง
โอ้ยขี่ไส้หนาหมอชัดๆ
อืม เห็นบอกมันออกมาจังสิว่าสิเอิ้นมาจังว่ามันนี่ล่ะมันลูกได้มันอะไรไทย
ลัมปีสกินมันนอกจากมันลุ่มสกำปอดแล้วมันยังทำลายระบบทางเดินอาหารน้ำค่ะ
อืม อืม
นี่ทุกคนเห็นชัดๆขี้ใส่หน้าหมอชัดๆเลย
<laughs>
<laughs> หันตูดให้หมออีกต่างหากหันหน้ามาคุยกันสิเฮ้ย
เออเออ อืม
อ๋อเดี๋ยวเจอสัก3 เข็มละมึงเดี๋ยวใส่บำรุงให้ค่ะ
สามเข็ม เออเออ
ใส่แคลเซียมกับบำรุงให้เยอะๆแล้วก็ฆ่าเชื้อ แล้วก็รักษา ท้องเสียไม่ยังนี่โอ้สวัสดีค่ะ
อืม
จัดไปเดี๋ยวไปเตรียมยาก่อน
อ่า เออไปเตรียมยาตัว เออ
โอ้
อืม
ขอดูหน้าฝั่งนู้นจะชัดหน่อย
เพิ่นยำกัน
ฮัลโหล
เออจะกินหน้านี้
ยามเย็นสวัสดียามเย็น
เออ เออ
โตเมียอีกต่างหากนี่
อืม
โอ้ย ว่ามันได้หลายหมื่นเด้อ
อืม
สิได้เป็นแสนคนน่ะ
อืม
มันขี้ไหลมันขี้ไหลต้องใส่ยาเข้าไป
อืม
เจอ3 ดอก3 ดอกก็หายแล้ว
อืม โอ้ยเสียดายเนี่ยต้องหายเนี่ยท้อง เสียดายเสียดาย
ต้องกรอกยาต่อเด้อเอาเด้อ
เออ
ฉีดแล้วก็ต้องกรอกเด้อ มือละเทีย
เมื่อเชีย
เทียละ 1 ซองเลยเด้อค่ะเอา
เออแต่ละช่องล่ะ
แมนเทียละ1 ซองเลย ใส่ไป นี่
โอ้ มันก็ขึ้นคักขึ้นแนวบาดเว้ย ตรงนี้
ค่ะ
เป็นฮอดลำขาวะ
แม่นค่ะ
ลำขา ไข่ ขากับไข่ทั้งสองขา
ค่ะ บวม ยังบวม ยังมีการบวมอยู่ค่ะ ยังมีอาการบวมตามขาอยู่
ขาหน้าบ่บวม
คอกลาวก็แฉะแฉะเนาะ มันนอนจังใดนี่เอา
มันนอนที่เรา
โอ้ ดูทุกคน คอกแฉะ แผลก็จะแห้งช้าจักหน่อยหนึ่ง